ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ผู้ใหญ่ยื่นโอกาสให้เติบโตก้าวหน้า แต่ต้องพยายามเองด้วย ขยันขันแข็งมาก มีเงินเข้าหลายทาง มีรายได้ใหม่ๆ มีหัวคิดอ่านด้านการลงทุน มีโชคลาภจากงานบุญงานกุศล ชีวิตความเป็นอยู่ราบรื่น ลงตัว สุขภาพแข็งแรง ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหาเยอะ หรือเจอคนที่มีตัวเลือกเยอะ อยู่ในจุดกำลังเลือก หรือรอให้เขาเลือก แต่ควรระวังการคุยซ้อนไว้ด้วย คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ขัดแย้งกัน แต่คุยกันด้วยเหตุผลว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี ถึงจุดอิ่มตัวต้องเลือกแล้วจะได้ไม่เสียเวลา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีตัวแปรเข้ามาทำให้ลังเล ไม่ว่าจะเป็นมือที่3หรือความขัดแย้ง ถึงจุดที่ต้องเลือกว่าจะเอายังไงกับความรักค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ทราบลัคนาก็ขอให้ดูทั้งคลิปดวงประจำลัคนาแล้วก็ดวงประจำราศีนะคะ จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ คุณสามารถทักไลน์มาถามค่าครูนะคะใน Line Official ได้นะคะ ซึ่ง Line ID แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ สำหรับท่านที่สงสัยว่าลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้จะอธิบายสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะคะ ถ้าจะละเอียดเนี่ยคุณสามารถเข้าไป search Google และหาข้อมูลโดยละเอียดอ่านดูได้ ลัคนาเนี่ยเราจะใช้การผูกดวงโดยอิงจากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ซึ่งเกดจะใช้แบบอันโตนาทีสุริยญาติในการผูกดวงค่ะ ส่วนราศีเนี่ยก็คือใช้แค่วันเกิดกับเดือนเกิดเนี่ยคุณก็จะทราบราศีแล้วนะคะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน โดดเด่นมาก ได้ไพ่ Empress จักรพรรดินี นั่นแปลว่ามีโอกาสจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้า โดดเด่นในหน้าที่การงาน ทำงานดี ทำงานเก่ง แล้วก็การงานค่อนข้างราบรื่นด้วย ทีนี้โอกาสในการเติบโตก้าวหน้าเนี่ยมีโอกาสว่าจะมาจากการที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้ เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งผู้ใหญ่นะคะ เจ้านาย ลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วยก็คือหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นไพ่เลขหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นไพ่เล็กๆ แล้วก็ 1ถ้วยด้วยไม่ใช่เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการงานโดยตรงนะคะนั่นแปลว่ามันเป็นการที่เขาหยิบยื่นโอกาสเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ดีๆเขาก็จะยื่นตำแหน่งให้กับคุณเลยนะคะหรือว่ายื่นโอกาสในการที่จะสั่งสินค้าล็อตใหญ่ทันทีคือตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องไปนำเสนอนะมีผลงานไปนำเสนอมีการไป present งานมีการแสดงฝีมือแต่เขาก็จะยื่นโอกาสให้คุณได้แสดงฝีมือและเมื่อคุณทำตรงนั้นแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะเข้าตากรรมการนะคะแล้วก็สามารถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขยายกิจการหรือว่าได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาค่ะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานได้ไพ่ศัตรูแฝงนะคะดังนั้นเนี่ยการที่คุณได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เนี่ยก็มีเหมือนกันที่เพื่อนร่วมงานเขาอาจจะแอบหมั่นไส้แอบอิจฉาริษยาแอบไม่ชอบนะคะแต่เขาแฝงๆอยู่ไม่ได้กล้าทำอะไรมากเนื่องจากว่าคุณยังมีผู้ใหญ่ที่เอื้อเอ็นดูคุณอยู่เยอะเพียงแต่ว่าคุณอย่าทำงานพลาดแล้วกันนะคะพวกศัตรูแฝงพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ทำอะไรคุณต่อหน้าหรอกส่วนใหญ่จะเป็นลับหลังก็คืออาจจะไปแอบเมาส์แอบนินทานะหรือว่าแอบ discredit แต่ทีนี้เนี่ยคุณมีเจ้านายที่ดีนะแล้วก็คุณก็มีลูกน้องที่ดีด้วยดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะ discredit อย่างไรแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะก็ไม่มีใครเชื่อเพื่อนร่วมงานบางคนนะคะไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนจะต้องเป็นศัตรูแฝงนะจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เป็นศัตรูแฝงหรืออาจจะไม่มีศัตรูแฝงเลยก็ได้ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณในเรื่องของเพื่อนร่วมงานไม่ได้เสียนะคะแต่ถ้ามีก็ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลอะไรมากสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีนิดเดียวก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเผลอไปทำงานพลาดนะคะเขาก็พร้อมแหละที่จะ เอาสิ่งที่คุณผิดพลาดนั่นนะเอาไปพูดเอาไปเป่าประกาศนะกระจายข่าวออกไปว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไม่ได้เก่งโดดเด่นอย่างที่เจ้านายมองนะก็อาจจะทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้หรือบางทีคุณไม่ได้ทำงานพลาดหรอกแต่ว่าบางทีคุณอาจจะเผลอพูดอะไร negative ออกไปนะอย่างเช่นบ่นงานบ่นองค์กรบ่นเจ้านายบางทีก็พูดไปไม่ได้ทันคิดอะไรอะนะคะแต่เขาจับทันทีเขาจับคำพูดของคุณทันทีแล้วเอาคำพูดของคุณน่ะไปพูดต่อนะว่าเนี่ยคุณไม่ชอบองค์กรคุณเกลียดเจ้านายอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยพูดอะไรออกจากปากเนี่ยคิดก่อนแล้วก็ต้องพูดแต่สิ่งที่เป็น positive เท่านั้นต้องพูดแต่สิ่งที่เป็นพลังบวกเท่านั้นพูดในสิ่งที่เป็นพลังลบบางทีเราไม่ได้ว่าอะไรใครเลยนะบางทีเราก็แค่บ่นว่างานมันหนักเงี้ยอันเนี้ยเราก็ไม่ได้ว่าใครแต่คนที่เขาจ้องจะทำร้ายอ่ะเขาก็จะต้องเอาไปพูดต่อแล้วว่าคุณบ่นว่างานมันหนักทั้งๆที่แบบคุณก็เติบโตก้าวหน้าเจ้านายก็เอื้อเอ็นดูยังจะมาบ่นอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็สามารถที่จะคิดไปได้เรื่อยนะคะแล้วพอไปพูดเยอะๆเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็จะทำให้อาจจะไปกระตุ้นให้คนบางคนที่ทีแรกเขาก็เฉยๆเขาก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบคุณว่าโอ้อุตส่าห์ได้โอกาสขนาดนี้ยังจะมาบ่นอีกอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยมีแต่พลังบวกนะถ้าเกิดว่างานหนักก็ไม่ต้องพูดอะไรนะคะเอาไปพูดกับคนข้างนอกองค์กรนะคะมีแต่สิ่งที่บอกว่างานมันดีนะโชคดีนะที่เรามีงานเต็มไม้เต็มมือนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในเรื่องของ ลูกน้องเมื่อกี้พูดไปแล้วนะว่าลูกน้องเนี่ยค่อนข้างดีเลยได้ไพ่ถ้วยนะแต่ว่าพอไพ่ถ้วยเนี่ยก็คือเขาไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวาทำงานแทนคุณได้นะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำงานดีตามมาตรฐานค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับได้ไพ่ของคนขยันขันแข็งไพ่ใบนี้เนี่ยมีรายได้เข้ามาหลายทางค่ะไม่ว่าจะเป็นจากงานหลักหรือว่างานเสริมหรือบางทีแม้แต่งานอดิเรกที่คุณไม่เคยสร้างรายได้กับมันมาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสร้างได้นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะชอบร้องเพลงนะเป็นนักดนตรีนะคะก่อนหน้านี้ก็เล่นอยู่คนเดียวฟังอยู่คนเดียวกับที่บ้านนะคะแต่ว่าคุณอาจจะมีไอเดียว่าเราลองเล่นลงสื่อโซเชียลดูซินะพอเล่นเสร็จแล้วอ้าวดันมีคนฟังดันมีคนติดตามนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มได้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆมันอาจจะเป็นงานอดิเรกอื่นๆก็ได้นะคะใครก็ตามที่ยังไม่มีงานอดิเรกลองมองหาดูนะส่วนที่มีงานอดิเรกอยู่แล้วเนี่ยก็ลองดูซิว่ามันจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ในรูปแบบไหนนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้จักที่จะศึกษาหาความรู้ในช่วงเวลานี้เพื่อจะเอางานอดิเรกหรืออะไรก็ตามที่คุณทำเสริมๆเนี่ยให้มันต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้เนี่ยช่วงเวลานี้คุณจะมีหัวการค้ามีหัวคิดอ่านดีๆนะคุณจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณก็เรียนรู้ได้ดีเพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปคุณเนี่ยเป็นไพ่ของเด็กที่มีความฉลาดปราดเปรื่องนะเด็กถือเหรียญเนี่ยนะแล้วก็มีความฉลาดในเรื่องของการลงทุนด้วยแต่ว่าเป็นการลงทุนแบบในระดับเล็กๆนะคะไม่ใช่แบบมือเติบนะเพราะว่ามันเป็นไพ่เด็กก็เป็นไพ่เล็กๆนะดังนั้นในเรื่องของงานหลักคุณมีรายได้ที่มั่นคงอยู่แล้วใครก็ตามที่มีงานเสริมอยู่แล้วในงานเสริมก็โดดเด่นด้วยใครก็ตามที่ยังไม่มีลองมองหางานเสริมลองศึกษาหาความรู้ในช่วงเวลานี้คุณจะมีงานเสริมที่ทำให้คุณได้เงินเพิ่มนะคะแล้วก็เรื่องของการลงทุนนะคะซื้อทองซื้อหุ้นอะไรหรือว่าแม้แต่จะลงทุนอสังหาแต่ก็เป็นอสังหาแบบเล็กๆนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะคิดอ่านเรื่องการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ส่วนไพ่ในตำแหน่งของรายจ่ายก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเพราะว่าได้ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของการชิลๆสบายๆดังนั้นชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างที่จะราบรื่นมีความลงตัวดีสบายๆดีแล้วดูทรงแล้วคุณก็ไม่ได้ใช้เงินแบบฟุ้งเฟ้ออะไรด้วยนะคะมีรายได้เข้ามาหลายทางแต่ว่าเราใช้จ่ายออกไปไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเนี่ยนั่นแปลว่าคุณจะมีเงินเก็บเหลือเยอะทีเดียวค่ะ ส่วนในตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ของการทำบุญทำทานนะคะไพ่6เหรียญเนี่ยนั่นแปลว่าคุณจะมีโอกาสนะที่คุณจะไปทำบุญในช่วงเดือนนี้นะคะซึ่งการไปทำบุญของคุณตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะได้มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทางศาสนาก็ได้นะไปที่วัดใดวัดหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะไปเสี่ยงโชคแถวนั้นหรือไม่เกี่ยวกับศาสนาเลยก็ได้นะเป็นการทำบุญทำทานแบบว่าอาจจะไปช่วยเหลือเด็กพิการนะคะสัตว์จรจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันมีโอกาสอะที่คุณจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงเวลาที่คุณไปทำงานบุญงานกุศลนั่นนะคะก็มีโอกาสที่คุณก็จะถูกรางวัลค่ะ แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วไพ่ประจำตัวของคุณนะคะเป็นคนที่มีหัวคิดที่ดีในเรื่องของการลงทุนนะคะฉลาดปราดเปรื่องนะช่วงเวลานี้เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็จะเรียนรู้ได้ดีนะแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่ มักจะมีไอเดียใหม่ๆเสมอๆในการหารายได้ใหม่ๆดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีนอกจากรายได้หลักรายได้เสริมแล้วบางทียังมีไอเดียบรรเจิดเลยในการที่จะหารายได้ใหม่ๆเข้ามาจากในหลายๆทิศทางนะคะมีหัวคิดอ่านดีละค่ะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ได้ไพ่3ดาบ ไพ่เลข3ก็คือมันไม่ได้มีกันแค่2คนนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีคนเข้ามาแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างพ่วงมาด้วย ทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยมันเป็นไพ่ความรักคือไพ่ Lovers แต่พอไพ่ Lovers มาพร้อมกับไพ่3ดาบก็แปลว่ามันมีความอะไรซ้อนๆนะคะ รักเรา 2-3 คน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการที่มีคนเข้ามาหาคุณเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเยอะมากกว่า1คนขึ้นไป แล้วคุณก็อยู่ในจุดที่จะต้องเลือก เพราะว่าไพ่ Lovers ก็แปลว่าทางเลือกได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีอะไรซ้อนๆนะคะ เขามีตัวเลือกของเขาอยู่แล้ว เขามีคนคุยอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว หรือมีใครบางคนนะที่เขารัก เพราะว่ามันมีไพ่ความรักขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับรักซ้อนก็ได้ แต่อาจจะเป็นลูกติดของเขาหรือว่าพ่อแม่ของเขา แต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาสร้างปัญหา เพราะว่ามันมาพร้อมกับไพ่ดาบ หรืออาจจะเป็นเรื่องของ หน้าที่การงานอะไรก็ตามที่มันมากั้นกลาง แต่ว่าสิ่งนั้นนะก็เป็นสิ่งที่เขารักนะคะ บางทีหน้าที่การงานของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้เขายุ่งวุ่นวายนะคะ แล้วเขาก็ต้องไป โฟกัสตรงนั้น ทำให้เวลาที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยถือว่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่อนข้างยาก แต่ว่าโอกาสน้อยถ้ามันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เพราะว่ามันเป็นไพ่ Lovers ไพ่ความรักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเนี่ยที่เป็นฝ่ายที่มีตัวเลือกเยอะ หรือว่าเขาอะที่มีตัวเลือกเยอะ แต่ว่ารักครั้งนี้มันก็อยู่ในจุดที่จะต้องเลือกแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายคุณคุณก็พิจารณากำลังที่จะเลือกอยู่นะคะ ว่าจะเลือกที่จะคบหากับใคร หรือคุณอาจจะรอให้เขาเลือกก็ได้นะคะ ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยไพ่ยังไม่ได้ตัดสินนะ ไพ่ยังไม่ได้บอกว่ามันจะมีเรื่องของการที่คุณจะได้แฟนลงตัวอะไรในช่วงเดือนนี้ ก็อยู่ในเรื่องของการที่กำลังดูดูเลือกเลือกอยู่ ทีนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องรักซ้อนเอาไว้ให้มาก ถ้าเกิดว่าคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว อันนี้รีบถอยออกมาเลย เรายังไม่ต้องรีบมีแฟนในช่วงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีคนคุยเยอะๆนะคะ มีคนคุยอยู่แล้วว่าคุณก็ต้องคิดพิจารณาแหละว่าคุณจะรอให้เขาเลือกแล้ว การที่เขาคุยกับคนคนนึงมาก่อนคุณเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็ไม่เลือกคนนั้นสักทีเนี่ยนะ แล้วพอมาเจอคุณเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะเลือกคุณเหรอ อันนี้ต้องคิดดูดีๆนะ แปลว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเปล่านะคะ ถ้าได้คนเจ้าชู้มาเป็นแฟนมันก็จะช้ำใจนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณล่ะค่ะ แค่อยากจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการคบซ้อนคุยซ้อนนะคะ ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะทำเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นทางคุณนะคะที่จะมีคนเข้ามาเยอะเนี่ย พอมันไพ่จบแบบนี้มันก็ดูเหมือนว่ามันยังเลือกไม่ได้อะค่ะ รักพี่เสียดายน้อง ก็เลยคุยซ้อนกันไปซะเลยนะ ซึ่งก็ไม่แนะนำให้ทำค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ได้ไพ่ดาบนะคะ แล้วก็เป็นราชาดาบด้วย ดาบเนี่ยแปลว่ามีความขัดแย้งและมีเหตุที่มันไม่เข้ากันนะคะ ไม่ค่อยลงตัวลงรอยนะคะ แต่ว่าราชาดาบเนี่ยใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ ดังนั้นก่อนหน้านี้อาจจะเคยทะเลาะโดยใช้อารมณ์แต่เดือนนี้ไม่ละ เดือนนี้จะหันหน้าเข้าหาการคุยเคลียร์กันด้วยเหตุผลนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี มันน่าจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วแหละ เพราะว่าไพ่ราชานี้ก็เป็นไพ่ใหญ่แล้ว เป็นไพ่สูงแล้วนะคะ มันอาจจะเคยดำเนินมาจากไพ่
ไพ่เลขหนึ่งไพ่เด็กแล้วก็พัฒนาพัฒนาขึ้นมา ทีนี้ความรักเนี่ยมันยังไม่ได้มีสถานะ มันก็ต้องรอคอยที่จะต้องมีสถานะ นั่นคือเป้าหมายที่ควรจะต้องดำเนินกันไป แต่ว่าพอเนี่ยมาถึงไพ่ใหญ่ถึงเป็นไพ่ดาบเป็นไพ่ราชาดาบอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าจะไปต่อจากเนี้ยมันก็สุดแล้วอะนะคะ มันก็จะต้องถึงเวลาแล้วแหละที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง จะต้องมีสถานะได้แล้ว น่าจะมีการหันหน้ามาคุยกันว่าจะเอายังไงดี แต่มันเป็นการหันหน้ามาคุยกันโดยที่มันมีความขัดแย้งกันอยู่ เพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนมันก็ไม่ได้ง่ายๆ มันยังต้องคุยต้องถกกันอีกเยอะนะคะ มันยังมีหลายเรื่องเลยที่ไม่ได้ลงตัวนะ แต่มันถามว่ารักไหมก็รักนะคะ แต่ว่าพอรักมาพร้อมกับดาบซึ่งใช้สมองมากกว่าอารมณ์เนี่ย บางทีเรื่องรักก็เป็นรอง เรื่องของความเหมาะสม เรื่องของความถูกต้อง เรื่องของ หน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่างนะคะ หรือบุคคลรอบข้างหลายๆอย่างเลยเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอามาพิจารณาร่วมกันนะคะ เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี แต่เป็นช่วงเวลาที่เริ่มคิดเริ่มถกปัญหานี้กันแล้วค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ได้ไพ่2ดาบ 2ดาบคือความขัดแย้ง หรือว่า2ดาบคือความลังเลโลเลไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ว่าความรักเรายังดีอยู่ไหม ไม่แน่ใจว่าเขายังรักเราหรืออยู่ไหม หรือเผลอๆไม่แน่ใจว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมด้วยซ้ำนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งหนักในช่วงเดือนนี้นะ แต่อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งหนักมา แต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่ามั่นคงเท่าไหร่ จริงๆแล้วไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ความรักนะ จริงๆคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีตัวแปรอื่นๆที่เข้ามาทำให้ลังเลทำให้ไม่แน่ใจทำให้มีการหึงหวงหวาดระแวง ทีนี้ตัวแปรนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่3นะคะที่เข้ามาพยายามจะแทรกแซงเข้ามาจะมาเป็นรักซ้อนไม่ว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความรักเนี่ยแต่ว่าก็ดูว่ามันมีการซวนเซกับตัวแปรที่เข้ามาได้ค่อนข้างง่ายในช่วงเดือนนี้ที่จิตใจค่อนข้างที่จะบอบบางด้วยกันทั้งคู่นะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันไม่ได้มีตัวแปรเลยไม่ได้มีมือที่3เลยเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่จิตใจบอบบางนะคะมันก็จะมีความคิดเยอะคิดมากกังวลแล้วก็ไม่มั่นอกไม่มั่นใจในกันและกันเลยนะทำให้ก่อเกิดความรู้สึกว่าเราอยากจะไปต่อหรือพอแล้วดีเนี่ยก็ถึงจุดที่จะต้องเลือกว่าจะเอายังไงกับความรักนะด้วยไพ่จบใบนี้เป็นไพ่ของทางเลือกตัวเลือกนะคะแต่ไพ่ทั้งคู่เนี้ยมันยังไม่ได้มีไพ่ของการเด็ดขาดว่าจะเลือกยังไงเป็นเรื่องของการอยู่ในระบบความคิดหรือเป็นเรื่องของการหันหน้ามาคุยกันก็ได้นะคะเพราะไพ่ Lovers เนี่ยคือการหันหน้ามาคุยกันแบบ harmony แบบไม่ทะเลาะและก่อนหน้านี้อาจจะทะเลาะแต่เดือนนี้เนี่ยอาจจะมีความใจเย็นลงแต่ความใจเย็นนั้นไม่ได้แปลว่าเรารู้สึกว่าความรักมันมั่นคงเพราะฉะนั้นต้องหันหน้ามาคุยกันแล้วดูซิว่าเราจะเลือกเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ดีนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยอาจจะต้องดูในเดือนต่อๆไปนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ